ข่าวต่อไปกันบ้างเขาบอกว่าณัฐโล่งปล่อยอึทันเวลานะครับ
ไม่ใช่ปล่อย เอ็ม วี
เพราะว่าช่วงนั้นมันแบบว่าห้องน้ำมันจริงๆนะฮะ
ปล่อย เอ็ม วี ทันเวลานะคะ เอ่อเราก็อยู่ด้วยกันนี่ตอนที่เราสัมภาษณ์ Nat Sakdatorn ใช่ไหมที่เขามาแตกฟอง
ถูกต้องที่มา
Live เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเขามี
ครับ
plan จะปล่อยเพลงนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่มันเกิดหลายๆอย่าง
อุบิเหตุที่มันต้องเลื่อนนู่นเลื่อนนี่อืม
ใช่แล้วนะคะเราก็เลยแบบโอ้โหกว่าจะได้ปล่อยเพลงนี้
ครับ
แล้วพอมันยืดกว่าที่คิดเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าแฟนคลับจะรู้สึกยังไงหรือว่าเอ้ย
อ่า ใช่
จะให้การตอบรับที่ดีหรือเปล่า
ต้องนะครับ
นะแต่ออกมาแล้วทุกคนก็ชอบ
ใช่อาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยแต่ว่า
ไม่ใช่อะ
อ๋อเราจบเรื่องนั้นไปแล้วใช่ไหม
เราจบไปนานนี่พยายามไม่วกก้าวไปซาวก็ลงมานี่นี่ก็มา
ก็เท้าอ่ะดึงผมไปอ่ะเออผมว่าหลงเลย
นะดังนั้นเนี่ยยิ่งคุยยิ่งเหงาเลยนะคะเขาก็ได้เลิกปล่อยมาแล้วซึ่ง นัทเป็นคนบอกเองว่ามิวสิกวิดีโออันนี้เนี่ยภาพสวย
สวยสวย
นะนางเอกน่ารักดี
เอาเยี่ยม ดี เพลงเพราะเพลงเพราะนะครับนะอ้าวตัวนัทเองเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปฟังกันเลยครับ
ได้เลิกดียามดีแบบว่าปล่อย เอ็ม วี ฉบับเต็มไปแล้ว
อืมใช่แล้วครับ เอ็ม วี ยิ่งคุยยิ่งเหงาก็ปล่อยมาให้ชมกันเรียบร้อยแล้วครับผม
รู้สึกโล่งไหมคะหลังติดโรคเลือดแล้วกัน
<laughs> โล่งไหม ดีใจมากครับดีใจมากเพราะว่ามันอั้นมานานคือจริงๆมันเสร็จมาสักพักแล้วเราก็แบบอยากให้ได้ดูอยากให้ได้ดูแล้วก็สุดท้ายก็ได้ดูกันในที่สุดครับอืม
เออเพราะว่าเราตามพี่นัทไปตั้งแต่ตอนถ่าย เอ็ม วีเนาะแต่ตอนนั้นเราก็ยังมึนงง
อ่าใช่ใช่ใช่ตั้งแต่วันนั้น นั้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วมั้งใช่ไหมครับอืมถ่ายกันนานแล้วเหมือนกันแล้วก็เพิ่งมาปล่อยมกรานี้ครับ
เออ ตัวเต็มมันออกมากับพี่นัทเองตอนนี้รู้สึกยังไงกับ เอ็ม วี บ้าง
โอ้เรียกว่าภูมิใจมากครับเพราะว่าภาพที่ออกมาคือมัน
สวย
มันสื่ออารมณ์ในเพลงได้ดีจริงๆครับภาพสวยมากแล้วก็มันจะเหมือนแบบทำให้ชวนเหงาอ่ะชวนเหงาแบบละมุนละมุนอืม
ไม่ละมุนแล้วแหละจี๊ดไปถึงหัวใจเลยแหละ
ละมุนเหรอ <laughs> จี๊ดเลยเหรอครับ
เท่าที่ดูเห็นว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราทำไปเหมือนไปตั้งตีห้าหรือเปล่าพี่
ใช่ครับไปตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงคืนครับผมก็ ถามว่าคุ้มไหมที่ว่าเกินคุ้มนะอืมเพราะว่าน่าอย่างอย่าง
เนาะ
feedback จากหลายๆคนที่ได้ดูก็คือแบบบอกว่าบอกว่าชอบมากภาพสวยมากอะไรเงี้ยครับอืม
อืม
นะเขาก็ happy ที่เพลงได้ปล่อยสักทีหนึ่งแต่จำได้ไหมวันนั้นที่เราคุยกับเขาเขาบอกว่า
ใช่ ว่า
เขา happy กับ เอ็ม วี เพราะภาพสวยแล้วก็มีเขาไปฟิตเนสมาจนแบบได้โชว์หุ่นด้วยใช่ไหมแล้วที่นางเอกมาวาดรูปที่อกไงแล้วก็ต้องเป่าให้แห้งไงจำได้ไหม
ใช่ อ๋อ อืม อ่าใช่ใช่แล้วหน้าเห็นหน้านัดไหม
<laughs> แต่เขาบอกเขาตัดออกไง
เอาตัดออกตัดออกก็เลยไม่ได้เห็นกันว่านะฮะแต่ว่าเออต้องรอติดตามภาพสวยจริงๆวันนั้นเราได้ดูพร้อมๆกันแล้วเนี่ยสวยจริงๆนะครับ
ใช่